ถ้าได้แต่คาเวียร์สงสัยผมคงหลอน จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ จะได้อะไรเนี่ย กูให้เดาเลยคาเวียร์แน่นอน นั่นไง พูดไม่ผิดปากจะบ้าตาย มาดูที่ห้องนี้ดิเผื่อจะได้ของอย่างอื่น มาทดแทนคาเวียร์บ้าง โอ้ได้แต่คาเวียร์กู สามสี่ตาติด เปิดเลยจ้า มีอะไรบ้างในโอ้โห ดูให้แต่ละอย่าง อีกอันหนึ่ง โอ้โห มันมีอนาคตเลยเวนพี่จะให้ผมแค่นี้จริงๆเหรอ ใจคอ อือหือก็ยังดีว่ามีแต่ของม่วง โอ้ย โอ้ได้การโอ้ยการฟ้า โอ้ยก็ยังดีว่ายังหลักแสน เหลือพี่อันสุดท้ายแล้วนะ ได้อะไรเนี่ย โอ้ ของใหญ่ๆ โอ้ สีแดงหัว alligator สุดยอดแจ่มแมว